สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามารีวิว สายกีตาร์แบรนด์ไทย แบรนด์ไทย <laughs> นี่ ของโฮมเพจกีตาร์มือใหม่นะครับ เป็นกีตาร์ X10 นะครับของคนไทย เดี๋ยวจะมาดูที่คุณภาพเป็นไง ตัวนี้เป็นเบอร์ 0.11 นะครับ เบอร์ 11 เห็น เขาบอกว่าเป็น pure copper ทองแดงล้วนนะครับ แล้วก็เคลือบกันสนิมด้วย เนาะ เจ๋วเลย ราคาไม่ข้าม 200 เดี๋ยวมาดูกัน ก็ใส่กีตาร์ธรรมดานะฮะ กีตาร์ที่ของแบรนด์คนไทยเหมือนกัน แล้วก็ สายกีตาร์คนไทยต้องสนับสนุนคนไทยครับ เดี๋ยวมาดูกัน เจ๋งอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า โอเค แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ หลังจากเปลี่ยนสายแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> นี่ สายเก่าเน่ามากเลย เป็นดัดเก้ฮะ สั่งจากพวก ต่างๆนี่แหละ100 กว่าบาท 200มั่งหรืออะไรเนี่ย แต่ตัวนี้ราคาไม่ข้าม 200 นะครับ แล้วก็ ลองเล่นนวดสายไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ ปกติทั่วไป มันต้อง เปลี่ยนสายใหม่ๆต้องจูนบ่อยๆอยู่แล้วล่ะครับ สายมันยืดนะครับ พอสักพักแล้วมันก็จะอยู่ตัว ทั่วไปปกติของสายทั่วไป มาได้แล้ว มาลองเทสกันดู ก็ นี่นะครับ ของเขาก็แต่ละสายก็จะมีสติกเกอร์แปะไว้ให้ เนี่ยเป็นเบอร์อะไรต่างๆนี่แหละ มีหมด บอก 1 2 3 4 5 6 จะได้ไม่พลาด โอเค เขาก็จะเผื่อสายมาให้พอดีเลย ไม่ได้ยาวยืดเกินไป ก็ใส่สายแบบบางทีคนชอบพันชอบอะไรก็จะ ไอสไตล์พันๆนี่ก็จะพันได้น้อยหน่อยนะครับ ได้น้อยรอบ แต่ถ้าสายแบบ หักสายหมุนทั่วไปธรรมดาก็ไม่มีปัญหาเขาเผื่อสายมาแล้ว แต่คนที่ชอบพันเยอะๆเนี่ย ในสไตล์ที่แบบ ล็อกกันเพี้ยนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะสายสั้นไปนิดนึง แต่โดยรวมแล้วโอเค นะครับ มาลองมาเทสดู โอเคนะ สำหรับผมโอเคกว่าไอ้แดดปลอมหรือกิฟปลอมอะไรเยอะ ถูกจริงแต่ก็ไม่ได้เรื่องแล้วก็สนิมขึ้นไวด้วยอันนี้ต้องรอดูไปนานๆนะครับ นี่ก็จะบาดนิดหน่อยยังไม่ได้ตั้งคัชชิ่ง ยังไม่ได้ขันคอ มันจะมีติดบ้าง เนี่ยเดี๋ยวลองมาเล่นแบบนี้มั่ง เป็นไง โอเคนะสำหรับผมอ่ะผมชอบตีคอร์ดมากกว่า <laughs> เดี๋ยวลองมา ทานอะคูสติกดูเป็นไง โอเค จ้าบเลย โซโล่ดิ จ้าบ <laughs> ผมว่าโอเคนะ แล้วก็ ต้องมันขึ้นกับองค์ประกอบหลายอย่างครับ แต่กีตาร์ตัวนี้ก็ไม่ได้แพงอะไรครับ ก็เป็นแบรนด์ของคนไทย แล้วก็ฝีมือผมก็ปกติ น่าจะ บ้านๆทั่วไปก็น่าจะโอเคอะราคาไม่ข้าม200ผมว่า แจ๋วเลยต้องอุดหนุนคนไทยกันนะครับ อ่ะ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เรื่องกันสนิมนี่ต้องคอยดูกันยาวๆ ว่าเขา อายุการใช้งานได้แค่ไหนนะครับ แต่เราก็ต้องตามคำแนะนำของเขาที่ว่าเล่นแล้วก็เช็ดสายทั่วไป นะฮะ ไม่ใช่ว่าแบบ โชคโชนอะไรขนาดนั้นก็ทำร้ายกันเกินไป โอเคแล้วเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย